ลัดแล้ว เราอาจจะรู้จักโจรสลัดจากหน้าหนังสือพิมพ์ หนังสือต่างๆ หรือแม้กระทั่งในการ์ตูนเรื่องวันพีซเพราะใครๆก็คิดว่าปัจจุบันที่มีความก้าวหน้าทางด้านเทคโนโลยีหลายๆด้าน โดยเฉพาะทางเรือก็น่าจะทำให้โจรสลัดนั้นไม่เหลืออยู่แล้ว แต่แม้จะมีความก้าวหน้าทางเทคโนโลยี รวมถึงการพัฒนาหลายๆด้าน ก็ยังทำให้มีประเทศยากจนอยู่ นั่นก็คือโซมาเลีย และด้วยเหตุนี้เองจึงทำให้เกิดเป็นกลุ่มโจรสลัดโซมาเลียขึ้นมา และมีความอันตรายอย่างมาก โซมาเลียเป็นประเทศที่ตั้งอยู่ในแอฟริกาทางฝั่งตะวันออกของทวีป ทิศตะวันตกติดกับเอธิโอเปียและเคนยา เมืองหลวงและเมืองที่ใหญ่ที่สุดของโซมาเลียคือโมกาดิชู นอกจากนี้ประเทศโซมาเลียยังมีขนาดใหญ่กว่าประเทศไทยอยู่ราวๆหนึ่งแสนกว่าตารางกิโลเมตร แต่กลับเป็นประเทศที่ยากจนสุดขีดจนเกือบจะที่สุดในโลก ย้อนสาเหตุกลับไปในช่วงสมัยก่อนสงครามโลกครั้งที่สอง ยุคนั้นคือยุคล่าอาณานิคมของชาวยุโรป ซึ่งจะมีด้วยกันสามประเทศหลักๆ ที่สนใจในโซมาเลียคืออังกฤษ อิตาลี และฝรั่งเศส แน่นอนว่าทั้งสามก็ต้องมีการแย่งชิงประเทศโซมาเลียกัน จนต้องทำสงครามกัน แต่สุดท้ายก็มาหาข้อสรุปและแบ่งประเทศกันไป โดยอังกฤษจะได้ครอบครองพื้นที่มากที่สุด รองลงมาเป็นอิตาลีและฝรั่งเศสตามลำดับ ระหว่างนั้นทางอิตาลีเองก็ได้มีสงครามกับเอธิโอเปีย แต่ก็ได้รับชัยชนะไป จึงได้ดึงเอาเอธิโอเปียเข้ามาผนวกดินแดนเข้ากับโซมาเลียที่ตนเองถือครองอยู่ แต่ภายหลังที่ได้เกิดสงครามโลกครั้งที่สองขึ้น ฝั่งอิตาลีเองที่ได้เข้าร่วมกับฝ่ายอักษะก็ปรากฏว่าแพ้ให้กับสงครามโลกครั้งที่สองทำให้ดินแดนของอิตาลีที่ครอบครองอยู่ ก็ได้ส่งต่อไปยังอังกฤษให้เป็นผู้ปกครองแทน สุดท้ายแล้วทางอังกฤษก็ได้คืนทุกอย่างให้ไป และโซมาเลียก็ได้ประกาศเอกราชในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ และยังคงมีเมืองโมกาดิชูเป็นเมืองหลวงเช่นเดิม ในยุคสมัยนั้นหลังจากสงครามโลกครั้งที่สองได้จบลงทำให้แนวคิดการปกครองแบบประชาธิปไตยก็ได้แพร่ออกไปทั่วโลก ไม่เว้นแม้แต่ในโซมาเลียที่ได้รับแนวคิดการปกครองแบบประชาธิปไตยเข้ามาด้วย ปัญหามันอยู่ตรงจุดนี้เอง ตรงที่พื้นฐานของประเทศโซมาเลียเหมือนไม่ได้รวมตัวกันเป็นกลุ่มเป็นก้อน เหมือนกับนานาประเทศ แต่จะเน้นการรวมตัวกันในเผ่ามากกว่า ให้ความรู้สึกแบบต่างเผ่าต่างความคิด ซึ่งในโซมาเลียเองก็มีเผ่าไม่ใช่น้อยๆทำให้การที่จะรวมตัวกันเพื่อก่อตั้งรัฐบาลก็เป็นไปได้ยากแบบสุดๆ เพราะความเห็นที่แตกต่างกันมาจากหลายเผ่า พอคนของเผ่าหนึ่งได้มีอำนาจในรัฐบาล มันก็จะมีอีกเผ่าหนึ่งที่ออกมาขัดขวาง หรือถ้าเผ่าไหนรวยหน่อยก็ซื้อตัวนักการเมืองไปเป็นพวกตัวเองก็มี เพื่อให้ตัวเองได้ควบคุมทุกอย่างแบบเบ็ดเสร็จ มันจึงกลายเป็นความยุ่งยากและประเทศก็ไม่มีเสถียรภาพสักที แถมยังมีเรื่องรัฐประหารที่เปลี่ยนระบอบการปกครอง จนมันย่ำแย่ลงไปอีก พอมันเป็นแบบนี้บ่อยครั้งเข้า ก็ได้เกิดสงครามกลางเมืองขึ้นมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เป็นต้นมา สงครามมันรุนแรงมากๆ จนทางสหประชาชาติต้องส่งกองกำลังเข้ามาเพื่อหยุดสงครามครั้งนี้ รวมถึงช่วยรักษาการให้กับประเทศโซมาเลียที่อยู่ในภาวะไร้รัฐบาลด้วย แต่สุดท้ายในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ แม้แต่สหประชาชาติเองก็ยังต้องถอนตัวออกมา เพราะด้วยลักษณะของพวกเขาที่ไม่ได้เห็นแก่ส่วนรวม แต่เห็นแค่เฉพาะกลุ่ม ทำให้การเข้าไปยุติสงครามหรือการช่วยเหลือเป็นไปได้ยาก เพื่อไม่ให้เกิดความเสียหายหนักมากกว่าเดิม จึงต้องถอนตัวออกมา และเรื่องเหล่านี้เองที่ทำให้ชาวโซมาเลียได้พากันออกทะเลและไปเป็นโจรสลัดกันเพียบ สาเหตุก็เพราะการมีสงครามกลางเมือง รัฐบาลก็ไม่มี เงินของประเทศก็ถูกจ่ายไปกับการทำสงคราม ทำให้การนำเงินมาพัฒนาด้านความเป็นอยู่ หรือสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐานแทบเป็นไปไม่ได้เลยต่อมาในปี สองพันสี่ ที่ทางโซมาเลียได้ประสบภัยสึนามิ ประเทศต่างๆก็ได้ส่งเงินไปช่วยเหลือเป็นจำนวนมาก รวมถึงของต่างๆด้วย แต่เงินแทนที่จะได้ไปบรรเทาทุกข์ของประชาชน กลับเอาไปซื้ออาวุธเพื่อใช้ในการออกปล้นทางทะเล โดยให้เหตุผลว่าเงินที่ได้นั้นเป็นสิ่งที่เขาสมควรได้อยู่แล้ว เพราะนานาชาติก็เคยมาเอาทรัพยากรของโซมาเลียไป การที่พวกเขาปล้นและเรียกค่าไถ่ไปแต่ละครั้งก็จะเอาไปซื้ออาวุธเรือลำใหม่และสิ่งต่างๆ เรียกง่ายๆว่าเป็นการอัปเกรดของเพื่อให้สะดวกแก่การปล้นสะดม ซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวก็รุนแรงขึ้นเรื่อยๆ แม้กระทั่งการเข้าไปปล้นในเรือรบของแต่ละประเทศ สุดท้ายก็เกิดการสูญเสียเกิดขึ้น แต่รู้หรือไม่ว่าภายหลังนั้นกลุ่มโจรสลัดโซมาเลียอยู่ๆก็หายไปจนเหลือศูนย์ โดยที่ไม่ต้องใช้กำลังในการปราบปรามเลย ย้อนกลับไปต้นเหตุที่ชาวโซมาเลียมาเป็นโจรสลัดกัน ก็เพราะต้องการหากิน ดังนั้นจึงต้องพัฒนาด้านเศรษฐกิจเพื่อให้พวกเขาสามารถเลี้ยงปากท้องได้ ช่วงแรกได้มีชาวเดนมาร์กกลุ่มหนึ่งเดินทางเข้ามาในรัฐพูนแลนด์ที่เป็นเขตปกครองหนึ่งของโซมาเลีย โดยพวกเขาเป็นกลุ่มองค์กรทำเพื่อสาธารณะมาขายน้ำแข็งให้กับชาวโซมาเลีย และชักชวนให้เป็นชาวประมงจับปลา โดยน้ำแข็งที่ขายก็เพื่อนำไปแช่ปลาให้สดใหม่ ขายได้ราคาเพิ่มขึ้น นอกจากนี้ยังสอนวิธีการปรุงอาหารทะเล จัดหาอุปกรณ์จับปลา และให้ความรู้เกี่ยวกับด้านประมง ทำให้ชาวโซมาเลียมีรายได้เพิ่มขึ้นอีกราวๆ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย และในช่วงเดียวกันเจ้าของร้านซูชิซันไมคือคุณคิโยชิ คิมูระ ที่มีสาขาร้านซูชิโด่งดังไปทั่วโลก ก็ได้เดินทางไปยังประเทศจิบูตี และติดต่อกับโจรสลัดเหล่านี้ โดยคุณคิโยชิได้ทำการศึกษามาแล้วว่าในแถบน่านน้ำของโซมาเลีย อุดมไปด้วยทูน่าครีบเหลือง ซึ่งหาได้ยากแล้วในญี่ปุ่น และคุณคิโยชิต้องการเอาไปเป็นวัตถุดิบ จึงได้เสนอให้ชาวโซมาเลียมาทำการประมงเพื่อจับปลาทูน่ามาขายให้กับเขา โดยรับซื้อในราคาที่ดีมากๆ ตอนแรกก็คิดว่าจะไม่ได้รับการตอบรับข้อเสนอดังกล่าวเท่าไหร่ แต่เกินคาด พวกเขาให้การตอบรับที่ดีมาก โดยคุณคิโยชิก็ไม่ได้อยู่เฉยๆ ได้ทำการมอบเรือประมงเก่าที่ซ่อมแซมแล้ว จัดหาห้องเย็น พาเข้าไปเป็นสมาชิกในสมาคมปลาทูน่าแห่งมหาสมุทรอินเดียใต้ นอกจากนี้ยังไปกลับที่โซมาเลียบ่อยครั้ง เพื่อทำการสอนจับปลาทูน่าให้กับอดีตโจรสลัดเหล่านี้ด้วย สุดท้ายเมื่อมีกลุ่มริเริ่มไปเป็นชาวประมง โจรสลัดที่เหลือก็เริ่มเปลี่ยนไปเป็นชาวประมงบ้าง เพราะไม่ต้องเสี่ยงชีวิตแถมรายได้มั่นคง จนในที่สุดโจรสลัดโซมาเลียก็ได้กลายเป็นศูนย์ และกลายเป็นหมู่บ้านประมงไปแทน